ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นทางฝั่งของฮุนไดครับ สามารถชนะ IBK ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ ยี่สิบห้าต่อสิบหก นะครับ ก็เป็นทางฝั่งฮุนไดของเราเนี่ยทำผลงานได้เป็นอย่างดีครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นไปตามเป้านะครับ ถึงแม้ว่าจะมีแผ่วๆบ้างในเซตที่สองนะครับ แต่ว่าก็สามารถดึงสติ ดึงสมาธิกลับมาอยู่ในฟอร์มของตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ เกมวันนี้ครับต้องบอกว่าฮุนไดเนี่ยไม่มีผู้เล่นตัวหลักอย่างฮโยจินนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็น middle block คนสำคัญของทีม วันนี้ก็เอาทั้งด้านของนายอนซูลงมาเล่นนะครับ ซึ่งก็ทำผลงานได้ดีเลยเราไปดูในเรื่องสถิติรายบุคคลกันสักนิดนึงนะครับ โอเคหยิบยกมาในสถิติที่น่าสนใจนะครับ วันนี้คนที่เป็น top score เนี่ยเป็นโมมานะครับทำไป ยี่สิบเอ็ด แต้มนะครับ เปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จอยู่ที่ สามสิบหกจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนรองลงมาครับเป็นจียุนนะครับ สิบแปด แต้มนะครับ เปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าสอง ส่วนด้านน้องสองของเราครับตามมาเป็นอันดับที่สามของทีมนะครับ สิบห้า แต้ม สี่สิบหกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จนะ แล้วก็มีทางด้านของดายอน สิบ แต้มนะครับนายอนซู แปด แต้ม แล้วก็มีโกเยริม สอง แต้มนะครับ โดยรวมแล้ววันนี้เนี่ยถือว่าทางฝั่งฮุนไดเนี่ยเล่นได้ตามฟอร์มของตัวเองเลยนะครับเพื่อนๆ ฟอร์มดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีเพลี่ยงพล้ำในเซตที่สองเนี่ย แต่ถ้าเราดูในคะแนนในเซตที่สองเนี่ย จริงๆเราแพ้แค่ช่วงจังหวะนิดเดียวเองนะครับ แพ้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด เนี่ยมันใกล้เคียงกันมาก แต่เซตอื่นๆนะครับเพื่อนๆ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ทุกเซตเลยนะครับ ที่ไม่เกี่ยวกับเซตที่สองนะ เซตที่หนึ่ง เซตที่สาม เซตที่สี่เนี่ยเราค่อนข้างที่จะชนะ IBK ได้ขาดพอสมควรนะครับ ฟอร์มการเล่นในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าทางฝั่งฮุนไดเนี่ยช่วยกันได้ดีนะครับ จังหวะวิธีการเล่นเนี่ยมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันอยู่ตลอดในมุมของโอ๊กนะครับ โอ๊กมองว่าการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันแบบนี้น่าจะเป็นการพักแรงนักกีฬาครับ เพราะว่าเข้าเลกที่ห้าแล้วเนี่ยนักกีฬาของฮุนไดเนี่ยค่อนข้างกรอบ จริงๆก็กรอบกันทุกทีมนะครับ โค้ชแต่ละทีมเนี่ยก็ต้องมีการ rotation กัน ซึ่งวันนี้ เราจะเห็นได้ว่าตัวน้องสองเองนะครับยืนไม่ได้เต็มเกมเพื่อนๆคือยืนเป็นส่วนใหญ่นะแต่ยืนไม่ได้เต็มเกมครับจังหวะพอแต้มมันขาดขาดแล้วแต้มมันค่อนข้างที่จะสถานการณ์เอาอยู่แล้วแบบนี้นะครับโค้ชก็จะมีการเปลี่ยนน้องสองเช่นเดียวกับจียุนนะตัวจียุนเองก็ถูกเปลี่ยนออกเช่นเดียวกันนะครับเอาทั้งด้านของโกเยริมเอาฮันมีแลลงมาเล่นอะไรแบบนี้ก็จะเป็นการหมุนเวียนผู้เล่นกันไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับซึ่งผลลัพธ์ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วก็ทำได้ดีนะวันนี้ฮุนไดเนี่ยถึงแม้ว่าจะเสียเซตหนึ่งแต่โอ๊คก็ยังมองว่าฮุนไดอยู่ในเกมที่พวกเขาเอาอยู่แล้วพวกเขาก็ยังอยู่ในมาตรฐานที่ดีของตัวเองนะครับส่วนทางด้าน IBK ครับแน่นอนว่าการขาดชินธงมือเซตคนสำคัญไปเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยยุบพอสมควรนะการเอามือเซตคนอื่นลงมาเล่นเนี่ยก็ดูดีในระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าก็ต้องใส่อาศัยเวลาสักนิดนึงมันก็เลยทำให้รูปเกมเนี่ยอาจจะดูยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะครับจังหวะเข้าทำมีความผิดพลาดได้เห็นอยู่บ้างคนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดนะครับนั่นก็คือทางฝั่งของวิกตอเรียนะทางฝั่งของ IBK นะครับรองลงมาก็เป็นทางด้านของยุคทรงยองก็เป็นไปตามมาตรฐานนะครับทางด้านของวิกตอเรียเนี่ยและยุคทรงยองเองโอ๊คเชื่อว่าก็ทำผลงานได้ดีใช้ได้นะครับก็ถือว่า เป็นฟอร์มการเล่นที่จริงๆ IBK ก็ถือว่าโอเคเพียงแต่ว่าพอเปลี่ยนมือเซตแล้วเนี่ยพวกเขาค่อนข้างที่จะเหนื่อยอยู่พอสมควรนะครับทีนี้ครับเราไปดูทางฝั่งของคะแนนกันสักนิดนึงครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆคะแนนณตอนนี้นะครับต้องบอกว่าทางฝั่งของฮุนไดเนี่ยครับทำนะครับคะแนนได้ตามมาตรฐานแล้วก็ตามเป้าที่เรามองไว้นะครับนัดนี้เนี่ยก็สามารถเก็บสามคะแนนได้นะครับทำให้คะแนนณตอนนี้เนี่ยตามทางฝั่งของฮึงกุ๊กอยู่ห้าแต้มเกมสำคัญจริงๆครับก็คงจะเป็นเกมที่ฮุนไดเนี่ยเจอกับฮึงกุ๊กครับเพราะมันเป็นการตัดแต้มกันโดยตรงนะครับใครที่สามารถเก็บชัยชนะได้ในเกมที่เจอกันเนี่ยโอ๊กเชื่อว่าโอกาสที่จะเป็นแชมป์สูงมากๆครับเพื่อนๆอ้าวก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันแล้วกันนะครับสำหรับการเจอกันระหว่างฮุนไดกับฮึงกุ๊กค่อยๆดูค่อยๆเชียร์กันไปนะครับเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นแค่ความสำคัญในการเจอกันอย่างเดียวนะจริงๆเนี่ยการเจอกับทีมอื่นเนี่ยก็สำคัญด้วยนะเกิดฮึงกุ๊กไปแพ้ทีมอื่นมาก่อนเนี่ยสถานการณ์ฮุนไดก็อาจจะไม่ได้ลำบากขนาดนั้นนะสมมุติว่านัดต่อไปฮึงกุ๊กแพ้แล้วฮุนไดชนะอ่ะสมมุติแต้มมันก็จะกลายเป็นห้าสิบหกต่อห้าสิบแปดอ่ะสมมุติฮึงกุ๊กไม่ได้แต้มแล้วฮุนไดเก็บสามแต้มเต็มเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แบบบีบบังคับขนาดนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นค่อยๆดูไปทีละนัดนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยโอ๊กมองว่าฮุนไดก็ยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ได้แบบเต็มตัวเลยแหละครับเพื่อนๆในรอบเก็บคะแนนนะส่วนสิ่งที่จะประมาทไม่ได้ครับนั่นก็คือทางฝั่งของเลสปาร์คครับเขาคอยไล่คืบคลานเข้ามานะครับซึ่งการเจอกันของฮุนไดกับเลสปาร์คเนี่ยสำคัญมากๆโอ๊กมองว่าถ้าฮุนไดพ่ายแพ้เลสปาร์คเนี่ย โอ๊กว่าเลดปาร์คเขาขวัญและกำลังใจมานะแต่ถ้าเกิดว่าฮุนไดชนะได้เนี่ยมันก็เหมือนการผลักเลดปาร์คหมดลุ้นในการลุ้นแชมป์ในรอบเก็บคะแนนเลยครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันไปนะครับสำหรับทางด้านของฮุนไดของเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูไฮพาสจะเป็นอย่างไรด้วยนะครับค่อยๆลุ้นค่อยๆเชียร์กันไปแต่ก็ยังยืนยันว่าฮุนไดอยู่ในเส้นทางครับเอ้าในเรื่องของการสรุปตารางคะแนนแล้วก็หลังเกมก็คงจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ครับเราไปดูคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีกันสักนิดนึงครับหลังจากที่ฮุนไดครับสามารถชนะ IBK ไปได้สามต่อหนึ่งเซตนะครับเราเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเยี่ยมคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฮุนไดเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยถึงแม้ไม่มีไฮโยจินเนี่ยแต่พวกเขาก็ทำได้ดีจริงๆมันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยได้รับโอกาสลงเล่นในวันนี้ฮยอนซูเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่ดีมากๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านายอนซูเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะถึงแม้ไม่มีไฮโยจินและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเก่งมากๆฮยอนซูและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสุดยอดไปเลยฮุนได คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกประมาณว่าเก็บชัยชนะต่อไปเรื่อยๆนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมและนี่ก็คือคอมเมนต์ของแฟนๆเกาหลีที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรนะครับเพราะว่าเกมจบปุ๊บโอ๊กเอาคอมเมนต์มาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันเลยนะครับซึ่งก็อ้าวมันก็เป็นเกมที่ต้องบอกว่าฮุนไดทำได้ดีจริงๆนะครับฮุนไดทำได้ดีจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่น้องสองเนี่ยผลงานดีมากๆนะครับหลายคนอันนี้โอ๊คเข้าใจได้เลยนะครับว่าอาจจะคิดว่าเฮ้ยเปลี่ยนน้องสองทำไมอะไรแบบนี้นะครับในมุมมองของโอ๊คเนี่ยโอ๊คก็มองว่าคือมันก็เป็นไปตามแท็กติกครับอันนี้โอ๊คแอบเข้าใจโค้ชเหมือนกันครับเพราะว่าถ้าเกมมันขาดแล้วแบบเนี้ยจะให้น้องสองลงเต็มเต็มแมตช์นะครับมันก็จะเป็นอะไรที่ร่างกายนักกีฬาเนี่ยอาจจะบอบช้ำได้เพื่อนๆเพราะว่าเกาหลีเนี่ยสามสิบหกแมตช์ครับในรอบเก็บคะแนนครับแล้วก็ด้วยคะแนนนะตอนเนี้ยเรามองได้เลยครับว่าทางฝั่งฮุนไดเนี่ยไปในรอบ เพย์ออฟ แน่ๆไปในรอบตัดเชือกแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมมันจะเกินสามสิบหกแมตช์ไปอีกแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ rotation นักกีฬาเนี่ยก็คือสิ่งที่จำเป็นมากๆคือวันนี้โอเค rotation แล้วประสบความสำเร็จวันนี้โอเคนะครับแต่ว่าในมุมโอ๊ครู้สึกว่าอาจจะเปลี่ยนสองออกเร็วไปนิดนึง สักแต้มที่ยี่สิบอะไรเงี้ยค่อยเปลี่ยนก็ได้เงี้ยเซตสุดท้ายแต่ว่าเขาเปลี่ยนเร็วไปนิดนึงในมุมโอ๊กนะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพอทีมมันชนะทีมมันประสบความสำเร็จอันเนี้ยเราก็ต้องชื่นชมยกเครดิตให้โค้ชนะครับแต่ถ้าทีมแพ้ขึ้นมาก็แอบเสียใจเหมือนกันแต่โอ๊คก็เชื่อว่าโค้ชเขาคงจะวิเคราะห์แล้วเขาก็คงจะไต่ตองมาดีแล้วนะครับว่าสองเล่นประมาณนี้เปลี่ยนออกได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งโดยรวมแล้วฮุนไดเนี่ยกลับมาอยู่ในจุดที่โอเคมากๆแล้วนะกลับมาอยู่ในจุดที่โอเคมากๆแล้วครับพร้อมที่จะไล่ล่าคว้าแชมป์อย่างเต็มที่นะครับก็อย่างที่บอกไปว่าทุกแมตช์มีความหมายจริงๆแล้วฮุนไดนะครับแมตช์หน้าเนี่ยเขาจะต้องเจอกับทางด้านของเลสปาร์คนะครับวันศุกร์นี้อ่ะก็เข้าใจโค้ชได้นะโค้ชก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นอยู่พอสมควรเพราะว่าตัวเลสปาร์คเนี่ยครับก็ได้พักเยอะกว่าไงเออตัวฮุนไดเนี่ยก็พักจริงๆก็พักไม่กี่วันนะแต่ว่าเลสปาร์คได้พักเยอะกว่าแมตช์นั้นน่ะมันเป็นแมตช์สำคัญจริงๆครับโค้ชก็เลยต้องมีการหมุนเวียนตัวผู้เล่นอ้าวเข้าใจในมุมของโค้ชตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับส่วนสองเองเนี่ยถ้าได้ตีตีได้แน่นอนส่วนเกมรับไม่ต้องพูดถึงครับดีอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆอ้าววันนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับไม่เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ